อ้าว อ้าว หมอนี่ก็อยู่นี่เหรอ หมอนี้มันก็อยู่นี่ ต้องมาทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ ดูร่างดิ นี่เนี่ยน้ำติด น้ำติด โดดเกาะอีกแล้วแล้วเกาะแม่เปื้อน แม่เปื้อน โอ้เอาเอาเอาเปื้อนแล้วเปื้อนแล้ว โบ้ดูไอ้ข้าวมันกอดแม่เนี่ย โบ้ดูไอ้ข้าวมันกอดแม่เนี่ย อือหือลงปะลงกินข้าวปะแม่ข้าวให้กินไปลูกปะ ก็เอาไหมอ่ะมึงหิวข้าว เลยไม่มีใครเอาข้าวให้กินเลย เลยไม่มีใครเอาข้าวให้กินเลย ไปลงไปกินข้าว กินข้าวกันไปกินข้าวกันกินข้าวกัน ข้าวกัน โบ้อะ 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 นี่มาทางนี้ นี่เหรอ นี่หิวข้าวป่ะ ไปกินซิโบไปกินซิโบ มาลงมานี่ลงมานี่แม่แกะ แม่แกะให้ดู อ่ะลูกอ่ะ แกะกินกินกิน กินดิ ยัง โบมานี่โบมานี่มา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  โบมา แม่แกะให้แม่แกะ โบก็แกะไม่เป็น ต้องให้แกะให้ เห็นหน้าก็จะกัดเข้าเชียวมันเป็นยังไงเนี่ยอะ มันเป็นโรคอะไรเนี่ย มันเป็นโรคอะไร โบมันเป็นโรคอะไรวะมันต้องจะกัดไอ้ข้าว โบมันเป็นโรคอะไรวะ มันจะไม้โดนไม้ใช่ไหมข้าวเนาะ โบมันจะโดนไม้มันชอบกัดไอ้ข้าวอะเนาะ เนาะกินข้าวกินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าวกินข้าว โดดกอดเลยเห็นน่ะ อ้าว นั่งดูกันสล่อนทะแล่นหมด กินข้าวลูกกินข้าว ยืนในกลางถนนนะแม่เห็นยืนมุ่นไปมุ่นมากลางถนนนะไปยืนทำอะไรอยู่นะรถนั่นนะรถน้ำแข็งมันมานะมันจะเหยียบเบ๊ะ รถน้ำแข็งมันจะเหยียบเบ๊ะเอา กินข้าว เร็วเร็วเร็วแม่จะไปแล้วเลย เย็นแล้วเนี่ย โบหมดยัง โบหมดยัง โบเดินเข้ามาทำไมในนี้เนี่ยฮะโบ โบย่องย่องมาทำไมในเนี้ย ย่องมากัดไอ้ขาวเลย โบย่องมากัดไอ้ขาวเลยกินข้าวลูกกิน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 ข้าวกินข้าว กินข้าวเออเดี๋ยวแม่ไปแล้วเดี๋ยวโบมันแย่งกินข้าวเดี๋ยวโบมันแย่งเนี่ย มันที่อะไรติดเนี่ย อะไรติดหัวนะดูสิ ไปกินข้าวเร็วๆไปกินข้าวเร็วๆ กินข้าวเร็วๆ อืมโบ ไปโบไป โบไป แม่ตีเลย แต่แม่เทให้แม่เทเหรอแม่เทก่อนมา แม่เทมา แม่เทก่อนเทข้าวก่อนเทข้าวก่อน แม่เทข้าวเดี๋ยวโบมันแย่ง โบกินให้หมดก่อนโบกินให้หมด แต่แย่งให้ข้าวไม่ได้ลูกห้ามแย่งห้ามแย่ง แย่งจะโดนไม้ใครแย่งจะโดนไม้ คนละทุ่งแล้วจะแย่งกันได้ไง เร็วๆ กินน้ำป่ะแม่น้ำใส่ให้เอาไหมเอาน้ำไหมแม่น้ำใส่ให้ แม่น้ำใส่ให้ มาน้ำด้วย มาน้ำ กินน้ำเร็วๆน้ำเร็วๆ ไปกินน้ำเร็วๆแม่ไปแล้ว เร็ว เย็นแล้วเนี่ย ไปไปกินน้ำ ไปโบกินน้ำไปโบไปกินน้ำไป ไปโบไป ไปกินน้ำแม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว แม่ไปแล้ว โบไปกินน้ำ โบกินน้ำนะ กินน้ำนั่นน่ะ กินน้ำไม่เป็นเลยหมาพวกนี้ ไปค่ะไปเลยแม่ไปแล้ว เข้าไปนะ มันกัดเอา โบไป โบไปแม่ไปแล้ว ยัง ยัง แม่ ไม่เอา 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 มา เข้ามา เข้ามา เข้ามาเร็วๆ เข้ามาเร็ว ไปทางนู้นเร็วๆ เดี๋ยวมันกัดเอา แม่ไปแล้วเร็ว ไปเอามาเหยียบอะไรอะนะเหยียบอะไรอะนะเอาเอา เอา เอา เอาไปเหยียบอะไรอะนะ มาดูดิ มาดูดิเหยียบอะไรอะนะ